It's IT สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ It's IT เพราะ IT คือความมัน โอ้โห มันนี่ รู้สึกมันไปด้วยเลยหน้ามันเลยนะคะพอกรีดกราดที เอาเป็นว่าในวันนี้นะคะซีมีเรื่องของเทคโนโลยีที่น่าสนใจเพียบเลยทีเดียว และที่สำคัญค่ะ ขอแบบเน้นๆนิดนึงบางทีเนี่ยบางคนบอกว่า เป็นคน low-tech อะไม่รู้ว่าจะดูรายการ IT ทำไม ก็จริงๆ คนเรามีพัฒนาการได้ คืออยู่ดีๆ low-tech แต่ถ้าอยู่ดีๆ วันหนึ่งคุณรู้สึกว่าเรื่อง IT ที่ซีพูดโอ้ยน่าสนใจจังเลย ค่อยๆเรียนรู้ไปบางทีอาจจะมาชอบเรื่องเทคโนโลยีกับเขาบ้างก็ได้นะ วันนี้ซีมีหนึ่งเทคโนโลยีที่ขอเรียกว่ามันเป็นไฮไลท์ของ It's IT ในวันนี้ นั่นก็คือเรื่องของหูฟัง มีคนถามซีผ่านเข้ามาทาง Twitter เยอะมาก ซีก็เลยจัดเต็มให้กับเรียกได้ว่ามันไม่ใช่หูฟังอย่างเดียวค่ะ มันเป็นเหมือนหมวกกันน็อกหมวกกันป๊อก ใส่เข้าไปปั๊บเหมือนคุณหลุดอยู่ในโลกของเกม โลกของแบบแอนิเมชันทั้งหมดเลย อธิบายยากยากเลยค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้ยังหาคำจำกัดความให้มันไม่ได้เลย แต่มัน in trend สุดๆ เอาเป็นว่าไปดูไฮไลท์ It's IT ในวันนี้เลย
เมื่อเมาส์ไม่ใช่แค่เมาส์ Mouse Trapper Advanced การออกแบบที่ยกเลิกการใช้งานเมาส์ผ่านทางข้อมือแบบเดิมๆ เคส iPhone ที่มาพร้อมกับเลนส์ซูม สามารถปรับได้ด้วยตนเอง โดยซูมได้ 8 เท่า เลนส์มีขนาด 18 มิลลิเมตร และน้ำหนักเพียง 0.04 กิโลกรัม
Sensic เขาพัฒนาอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่สามารถให้ความบันเทิงเต็มรูปแบบ 3 มิติ และยังใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่นได้ด้วย เรียกว่า Smart Goggles
การเสียบแล้วหมุนปั่นเองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ช่วง It's New สนับสนุนโดย Solus Touch Health and Touch Fun Fila siamphone.com dailygizmo.tv
เครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer Mixtag เทคโนโลยีแห่งปี 2012
Time Force Ultimate Concept Watches.
Risk สินค้าไอทีที่คุณไลค์ นิตยสาร DMA นิตยสารเพื่อคนเบื้องหลังแห่งวงการนิวมีเดีย
เมื่อเมาส์ไม่ใช่แค่เมาส์ Mouse Trapper Advanced การออกแบบที่ยกเลิกการใช้งานเมาส์ผ่านทางข้อมือแบบเดิมๆ ด้วยผิวสัมผัสที่มีลักษณะเช่นเดียวกับ Touchpad แต่มีฟังก์ชันการทำงานที่ประสานระหว่าง Trackball และลู่วิ่ง ช่วยเพิ่มทางเลือกในการทำงานด้วยเมาส์ให้มากยิ่งขึ้น การออกแบบ Mouse Trapper Advanced ออกแบบมาเพื่อลดการเสียดสีของข้อมือด้วยการใช้ปลายนิ้วสัมผัสแทน และไม่ก่อให้เกิดการเสียดสีในระหว่างการจับเมาส์ ในส่วนของการกดปุ่มจะมีปุ่มเมาส์ซ้ายขวา และเพิ่มเติมด้วยปุ่มคลิก 2 ครั้ง ปุ่มกลาง ส่วนที่วางข้อมือถูกสร้างขึ้นด้วยแผ่นโฟม หุ้มด้วยวัสดุยางที่สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย การเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ผ่านทาง USB คุณสมบัติติดตั้งผ่าน Plug and Play โดยใช้งานกับ Windows หรือ Mac สามารถแก้ไขเพิ่มเติมด้วยการดาวน์โหลด Utility สำหรับผู้ใช้ Windows แหล่งข่าวต่างประเทศอ้างว่าบริษัท Apple กำลังเตรียมความพร้อมในการผลิต iPhone รุ่นต่อไปแล้ว โดยขณะนี้ทางบริษัทกำลังอยู่ในระหว่างการทดสอบการใช้งาน 4G LTE และการประเมินศักยภาพผู้ผลิตชิ้นส่วน iPhone 5 ที่หลายคนรอคอยนั่นเอง รายงานนี้ถูกเปิดเผยโดยมีเนื้อหาว่าบริษัท Apple กำลังทดสอบชิปเซ็ต LTE ที่รองรับการเชื่อมต่อข้อมูล และการใช้งานโทรศัพท์ด้วยความเร็วสูงผ่าน 4G ชิปเซ็ตดังกล่าวจะเปลี่ยนแปลงจากชิปรุ่นที่ใส่ใน The New iPad ที่ใช้ชิปรุ่น MDM 9600 ซึ่งสามารถใช้รับส่งข้อมูลได้เพียงอย่างเดียว แต่ไม่รองรับการโทรศัพท์ และ iPhone รุ่นต่อไปถูกคาดหมายว่าจะเป็นอุปกรณ์ชั้นนำบนโลก เช่นเดียวกับ iPhone 4S พร้อมทั้งสามารถรองรับเครือข่าย LTE ได้ในหลากหลายย่านความถี่อีกด้วย นอกจากนั้นบริษัท Qualcomm ได้เผยว่าบริษัท Apple กำลังหาบริษัทที่มีศักยภาพเพียงพอที่จะผลิตชิ้นส่วนเหล่านี้จากบริษัทชั้นนำ เช่น Skyworks Solutions TriQuint Semiconductor และ Avago Technologies โดยคาดว่า Skyworks Solutions น่าจะได้เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนให้กับ iPhone 5 นอกจากนั้นแล้วยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่า Apple น่าจะเปิดตัว iPhone 5 ในเดือนกันยายนนี้ ทาง Motorola ได้มีการเปิดตัว feature phone ที่มีชื่อเรียกว่า Dream Plus ซึ่งปรับเปลี่ยนให้ดูทันสมัยและโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิม โดยที่หน้าจอด้านนอกของ Motorola Dream Plus ประกอบด้วยหลอดไฟ LED ถึง 144 ดวง หน้าจอภายใน LCD ความละเอียด 400 x 240 พิกเซล ขนาด 2.8 นิ้ว รองรับการใช้งานบลูทูธและวิทยุ FM หน่วยความจำในตัว 50 เมกะไบต์ ใช้การ์ดหน่วยความจำ Micro SD ที่สามารถเพิ่มได้สูงสุด 16 กิกะไบต์ กล้องถ่ายภาพความละเอียด 2 ล้านพิกเซล สนนราคาอยู่ที่ 99 ยูโร หรือประมาณ 4,050 บาท และคาดว่าจะวางจำหน่ายได้ภายในเดือนมีนาคมนี้พร้อมกัน 2 สี คือสีขาวและสีดำ เคส iPhone ที่มาพร้อมกับเลนส์ซูมสามารถปรับได้ด้วยตนเองโดยซูมได้ 8 เท่า เลนส์มีขนาด 18 มิลลิเมตรและน้ำหนักเพียง 0.04 กิโลกรัม มาพร้อมกับขาตั้งกล้องซึ่งเป็นประโยชน์มากในการถ่ายภาพสำหรับเคสตัวนี้สามารถถอดตัวเลนส์ออกได้เมื่อคุณต้องการใช้แฟลชจากกล้องเพราะเมื่อติดตั้งตัวเลนส์เข้ากับเคสแล้วจะทำให้บังแสงแฟลชของกล้อง สินค้าประกอบด้วยเคส เลนส์ซูม ขาตั้งกล้องอลูมิเนียม ตัวยึดโทรศัพท์เข้ากับขาตั้งกล้องผ้าสำหรับทำความสะอาด และถุงกำมะหยี่ มีให้เลือก2สีขาวและดำสนใจสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.iwowcase.com ในราคาประมาณ 1,150 บาท
อัปเดตข่าวสารและสาระดีๆกันเรียบร้อยแล้วช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาด It's IT มีเรื่อง IT ดีๆจะมาบอก สนับสนุนโดย Solus Touch Health and Touch Fun Fila siamphone.com dailygizmo.tv
เครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer Mixtag เทคโนโลยีแห่งปี 2012
Time Force Ultimate Concept Watches.
7-Eleven ร่วมกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสมาคมผู้ดูแลเว็บไทยขอเชิญคนรุ่นใหม่ประลองไอเดียคิดถุงอย่างสร้างสรรค์ทำได้จริงถุงพลาสติกของคุณจะลดใช้ซ้ำหรือทำใหม่ได้อย่างไรทำคลิปวิดีโอคิดถุงคิดถุงชิงรางวัลนับแสนบาทและสิทธิพิเศษมากมายกติกาดังนี้รอบที่ 1ส่งไอเดียสุดเจ๋งในความคิดของคุณโดยตอบคำถามง่ายๆใน www.kidtung.com รอบที่ 2 ไอเดียใครผ่านเข้ารอบมีสิทธิ์ร่วมเวิร์กช็อปกับเทรนเนอร์ชื่อดังมากมาย 2 วัน 1 คืนเพื่อลงมือทำคลิปวิดีโอของคุณพร้อมโชว์คลิปผ่าน www.kidtung.com แล้วรอผลการตัดสินคลิปวิดีโอของใครเจ๋งไอเดียไม่ธรรมดาอย่าเก็บไว้ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.kidtung.com หมดเขตส่งไอเดีย 15 พฤษภาคมนี้รักโลกบ้างคิดถึงถุงพลาสติกกันบ้างหนึ่งในโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของ 7-Eleven